สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Speak No Evil เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่รีเมคขึ้นมาใหม่นะครับทำมาจากเวอร์ชันเดิมซึ่งเป็นของประเทศเดนมาร์กมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศของหมอและภรรยาแสนสวยในชนบทอันห่างไกลพวกเขาไปเจอแล้วก็รู้จักกันที่ทริปท่องเที่ยวทริปหนึ่งนะครับแล้วพวกเขาก็พูดคุยกันจนถูกคอและก่อนที่ทริปจะจบลงหมอก็ได้เชิญให้พวกเขามาเที่ยวที่บ้านพักของตัวเองแต่ทว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้นะครับแล้วเรื่องราวของครอบครัวนี้จะจบลงยังไงระทึกแค่ไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แนวป่าอันมืดมิดรถคันหนึ่งขับเข้าไปในซอยเปลี่ยวกระจกมองหลังสะท้อนใบหน้าของเด็กชายคนหนึ่งก่อนที่รถจะจอดสนิทลงตรงหน้าบ้านหลังใหญ่แล้วชายหญิงคู่หนึ่งนะครับก็ได้เดินลงมาจากรถแล้วก็ยืนมองหน้าบ้านท่ามกลางความเงียบสงบ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เวลากลางวันอันสดใสในที่พักสุดหรูของประเทศอิตาลีแอกเนสเด็กสาวตัวน้อยลูกสาวของหลุยและเบนกำลังนั่งแช่เท้าอยู่ที่ริมสระน้ำเด็กน้อยพยายามจะชวนแม่ของเธอซึ่งกำลังนอนเหยียดกายอย่างขี้เกียจอยู่บนเก้าอี้ยาวริมสระน้ำให้ลงไปเล่นน้ำด้วยกันโดยมีเบนชายร่างผอมผิวขาวพ่อของแอกเนสก็นอนอ่านหนังสืออยู่ข้างๆอย่างสบายใจ แล้วไม่นานแพดดี้นักท่องเที่ยวชายอีกคนนะครับก็ได้เข้ามาขอยืมเก้าอี้นอนจากเบนก่อนที่แพดดี้จะเดินลากเก้าอี้กลับไปยังอีกด้านหนึ่งของสระซึ่งก็มีครอบครัวของเขารออยู่ท่าทางของพวกเขาอ่ะดูไม่ค่อยจะมีมารยาทสักเท่าไหร่ส่วนเบนก็พยายามชวนหลุยให้มาดื่มเบียร์ด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธไปเพราะว่ามันยังเช้าไปสำหรับการดื่มแล้วตอนนั้นเองแพดดี้ก็ได้กระโดดม้วนตัวตีลังกาลงสระน้ำจนน้ำกระจายขึ้นมา ต่อมาที่ในห้องพักนะครับหลุยกับเบนก็แต่งตัวเตรียมไปร่วมโต๊ะอาหารกลางวันโดยให้ลูกสาวรออยู่ในห้องแล้วก็ทำตัวดีๆแล้วขณะที่พวกเขาเดินลงบันไดไปตามทางเดินเบนก็ต้องชะงักเมื่อมองผ่านไปที่หน้าต่างก็ไปเห็นกับแพดดี้และไคล่าแฟนสาวของเขากำลังใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเปิดเพลงเสียงดังเต้นกันอย่างสนุกสนานอยู่ในห้องพักจนหลุยต้องมาลากตัวเบนออกไปซึ่งเขาเองก็ยังเปรยขำๆถึงการทำตัวเพี้ยนๆของคนบ้านนี้และระหว่างเวลาอาหารกลางวันนักท่องเที่ยวร่วมทริปจำนวนมากก็มานั่งกินร่วมกันเป็นโต๊ะใหญ่โดยมีทอสเตนชายแก่รูปร่างผอมผมขาวกำลังนั่งฝอยถึงคลาสเรียนทำอาหารแล้วก็โชว์ว่าเขานั้นรู้จักอาหารอิตาลีดีแค่ไหนจนแพดดี้ที่นั่งร่วมอยู่ด้วยนะครับก็แอบทำท่าล้อเลียนให้เบนดูจนเขาอดขำเบาๆไม่ได้ ต่อมาระหว่างที่ครอบครัวของเบนกำลังเดินเล่นอยู่แถวที่พัก พวกเขาก็ได้ไปเจอกับครอบครัวของแพดดี้ซึ่งกำลังขี่เวสป้าเล่นอยู่รอบๆเมือง และครั้งนี้ทุกคนก็ได้แนะนำตัวให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงแอนลูกชายขี้อายและก็เงียบขรึมของแพดดี้ด้วย จากนั้นแพดดี้ก็ได้เอ่ยปากชวนครอบครัวของเบนให้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกัน ตรงร้านอาหารข้างหน้าที่บรรยากาศดี ซึ่งมันก็ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ จากนั้นทุกคนก็มานั่งกินอาหารดื่มไวน์แล้วก็พูดคุยถึงอาชีพการงานและครอบครัว เบนก็เล่าว่าตอนนี้เขากำลังซื้ออพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนงาน ส่วนแพดดี้ก็บอกว่าตัวเองเป็นหมอ แล้วก็ลามไปถึงหลุยที่ออกตัวว่าเธอเป็นพวกมังสวิรัติและแอกเนสที่นั่งฟังพวกผู้ใหญ่คุยกันก็บอกกับแม่ไปว่า เธอจะไปซื้อไอติม แต่ทว่าแอนลูกชายขี้อายของแพดดี้ก็ยังนั่งเงียบอยู่ ไม่ปริปากพูดกับใครเลยสักคำ แล้วพอถึงเวลาอาหารค่ำที่โรงแรม ครอบครัวของเบนและแพดดี้ก็มาดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน เพื่อเป็นการฉลองมิตรภาพใหม่จากทริปนี้ด้วยกัน แพดดี้ก็ยังคงทำตัวรั่วๆตามประสาของเขานะครับ โดยใช้ซิปโป้จุดเผากระดาษโน้ตบนโต๊ะ แล้วก็ร้องตะโกนอย่างสนุกสนาน แถมยังแขวะทอสเตน จนเรียกเสียงฮาจากเบนและก็หลุยได้ แล้วหลังจากที่ทริปเที่ยวจบลงนะครับ ภาพก็ตัดมาที่อพาร์ตเมนต์ของเบน เขาเข้าไปจูบฝันดีเพื่อส่งแอกเนสเข้านอน จากนั้นก็เดินมาคุยกับหลุยในห้องนั่งเล่น เขาตัดพ้อถึงความเครียดเรื่องงาน แล้วตอนนั้นเอง หลุยก็ได้ยื่นโปสการ์ด ซึ่งก็มีรูปครอบครัวของเบนและแพดดี้ถ่ายรูปร่วมกัน ใจความในโปสการ์ดนั้น แพดดี้ก็บรรยายถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เขามีร่วมกับครอบครัวของเบน จากทริปที่เพิ่งผ่านมา แล้วก็ยังส่งคำเชิญให้ไปเที่ยวที่บ้านของเขาในสุดสัปดาห์นี้ด้วย แม้ว่าตอนแรกนะครับ หลุยก็อยากจะบอกปัดไป พอด้วยความที่ยังไม่สนิทสนมอะไรกับครอบครัวของแพดดี้มากมายขนาดนั้น แต่เธอก็ต้องมาเปลี่ยนใจเพราะคิดว่าการไปเยือนบ้านของครอบครัวแพดดี้ในครั้งนี้อาจจะช่วยทำให้เบนหายเครียดจากเรื่องงานบ้างก็ได้ นั่นก็เลยทำให้เช้าวันต่อมานะครับ ครอบครัวของเบนก็ขับรถเพื่อเดินทางไปยังบ้านของครอบครัวแพดดี้ แต่จนกระทั่งฟ้ามืด พวกเขาก็ยังหาบ้านของแพดดี้ไม่เจอ ได้แต่ขับไปตามแนวป่ามืดทึบไร้แสงไฟจากถนนจนพวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องหลงทางแน่ๆ แต่พอไปเจอเสารูปปูนปั้นที่ตั้งอยู่ตรงทางแยก หลุยก็เลยสะกิดบอกกับเบนว่าพวกเราอ่ะมาถูกทางแล้ว และพอมาถึงที่บ้านพักนะครับ ครอบครัวของแพดดี้ก็ออกมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่น ไคล่าก็พาหลุยไปดูห้องพักของเธอ ส่วนแพดดี้ก็เอาเหล้ามาให้เบนกระดก บ้านของครอบครัวแพดดี้นะครับ ออกจะดูเก่าๆ และข้าวของต่างๆที่ใช้ตกแต่งอ่ะก็ดูจะผสมปนเปกันไปหมด จากนั้นไคล่าก็พามาดูที่ห้องใต้หลังคาชั้นบน ซึ่งก็มีแอนลูกชายของเธอที่เงียบขรึมมาอยู่บนเตียง ส่วนด้านล่างตรงที่พื้นห้อง ก็มีที่นอนที่ถูกปูเอาไว้เบียดๆในพื้นที่แคบๆในห้อง ซึ่งนั่นก็จะเป็นที่นอนของแอกเนส แม้ว่าเด็กน้อยนะครับจะดูอึดอัดกับสภาพห้อง แต่เมื่อมาถึงที่นี่แล้ว เธอก็ต้องจำใจนอนไปก่อน จากนั้นทุกคนก็ลงมากินข้าวพร้อมกัน แพดดี้ก็ยังคงเกรียนเหมือนเดิมนะครับ เขาโยนลูกบอลไปมา ก่อนจะขว้างส่งต่อให้เบนรับไป แล้วที่บนโต๊ะอาหารแพดดี้ก็นำเสนออาหารที่ไคล่าเป็นคนทำเพื่อเป็นการต้อนรับครอบครัวของเบนเขาเปิดฟลอยด์ที่ห่อไก่อบไว้ทั้งตัวแล้วก็ใช้มีดหั่นไก่ชิ้นเล็กๆแล้วก็ป้อนให้หลุยกินแม้ว่าเธอจะทำสีหน้าอึกอักอยู่พักใหญ่นะครับเพราะว่าเธอเป็นมังสวิรัติแต่เธอก็จำใจยอมกินเข้าไปเพื่อไม่ให้มันดูน่าเกลียดโดยมีเบนทำหน้าอึดอัดมองดูภรรยาอย่างเงียบๆแล้วพอแพดดี้หันหลังละสายตาไปเธอก็รีบคายเนื้อไก่ออกจากปากทันทีแล้วพอมื้อค่ำผ่านไปเบนก็หิ้วถุงขยะออกมาทิ้งที่นอกบ้านแต่ทันใดนั้นเองแอนก็ตามเขาออกมาแล้วก็พยายามอ้าปากพูดบางอย่างมันเป็นเสียงที่อู้อี้นะครับจนฟังไม่เป็นภาษาเบนก็พยายามทำความเข้าใจแต่แพดดี้ก็ออกมาตะโกนเรียกให้แอนน่ะกลับเข้าบ้านไปพอดี จากนั้นพวกผู้ใหญ่ก็มานั่งเล่นที่ห้องรับแขกหน้าเตาผิงด้วยกันขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับก็มีเสียงของแอนเนี่ยครวญครางไม่เป็นภาษาดังมาจากด้านบนพอหลุยจะลุกขึ้นไปดูความเรียบร้อยของเด็กๆเสียงนั้นก็เงียบลงทันที แล้วต่อมาขณะที่เบนกับหลุยกำลังจะเข้านอนพวกเขาก็ได้พูดถึงเรื่องอาหารเมื่อเย็นนี้ว่าหลุยน่าจะปฏิเสธไก่ที่แพดดี้ป้อนเธอแต่เธอก็ไม่อยากจะให้บรรยากาศมันน่าอึดอัดไปมากกว่านี้จากนั้นทั้งคู่ก็เดินตรงไปที่เตียงแล้วหลุยนะครับเธอก็ต้องรู้สึกอึดอัดอีกครั้งเพราะว่าผ้าปูเตียงอ่ะมันมีคราบบางอย่างสีแดงเปื้อนอยู่เธอก็บ่นถึงความรกและก็สกปรกในบ้านของแพดดี้และเธอก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าการมาที่นี่เป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าแล้วตอนนั้นเองแอกเนสก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้องพร้อมกับกอดเจ้าฮอบบี้ตุ๊กตาตัวโปรดของเธอมาด้วยเด็กน้อยบอกกับแม่ว่าเธอนอนในห้องนั้นไม่หลับสุดท้ายนะครับทั้งสามคนพ่อแม่ลูกก็ต้องนอนด้วยกันในคืนนี้ เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ไปเดินป่าแล้วก็ทำกิจกรรมแคมปิ้งด้วยกันพวกเขาก่อกองไฟซึ่งในตอนนี้นะครับแพดดี้ก็เริ่มใช้ความรุนแรงบังคับให้แอนน่ะแกว่งชิงช้าให้กับแอกเนสจากนั้นเขาก็ไปนวดคอให้กับหลุยโดยที่เบนก็ยืนดูอย่างไม่พอใจที่แพดดี้ลูบไล้ไปตามซอกคอภรรยาของเขาและพวกเขาก็ไปกระโดดน้ำจากหน้าผาด้วยกันและตอนนี้เราก็เพิ่งจะมารู้นะครับว่าแอนน่ะต้องกระโดดน้ำไปทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นก่อนที่แพดดี้จะว่ายประคองขึ้นมาและพอกลับมาถึงบ้านหลุยก็เริ่มระบายเรื่องที่เธออึดอัดตอนที่แพดดี้นวดให้เธอแล้วก็อยากจะกลับบ้านแล้วแต่ตอนนั้นเองนะครับไคล่าก็มาชวนให้ไปกินอาหารเย็นด้วยกันในคืนนี้พวกเธอก็เลยต้องเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมตัวออกไปกินอาหารเย็นแพดดี้ก็โทรไปเรียกพี่เลี้ยงให้มาดูแลเด็กๆแทนระหว่างที่พวกเขาอาจจะไม่อยู่บ้านแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับหลุยจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่ต้องทิ้งแอกเนสเอาไว้ที่บ้านจากนั้นแพดดี้ก็ได้ขับรถอย่างบ้าระห่ำส่ายไปส่ายมาจนถึงบ้านของไม้พ่อครัวที่มีอายุหนวดเคราลุงลังผู้รักสันโดษที่มีบ้านอยู่ที่ริมหน้าผาติดกับทะเล และพอเข้ามาในบ้านของไมค์ซึ่งก็กึ่งๆเป็นร้านอาหารแบบส่วนตัวนะครับโต๊ะจานชามได้ถูกจัดเตรียมไว้ให้พวกเขาเพียงโต๊ะเดียวเท่านั้นหลุยก็เลยรีบบอกเรื่องมังสวิรัติขึ้นมาก่อนจนทำให้แพดดี้ถึงกับต้องรีบขอโทษกับเหตุการณ์ในครั้งที่แล้วที่เกิดขึ้นจากนั้นเชฟไมค์ก็ได้เดินมาที่โต๊ะพร้อมกับนำเสนอเมนูอาหารของเขา ขณะที่พวกเด็กๆที่อยู่ที่บ้านก็กำลังเล่นซ่อนหากับพี่เลี้ยงโดยที่แอนนะครับพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้แอกเนสเข้าใจผ่านทางนาฬิกาเรือนหนึ่งของแพดดี้ที่อยู่ในลิ้นชัก ส่วนที่โต๊ะอาหารแพดดี้ก็กำลังชื่นชมไคล่าถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วก็ยังบอกอีกว่าพวกเขามีเซ็กกันทุกวันก็จะทำให้สถานการณ์ดูน่าอึดอัดเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าไคล่าน่ะแกล้งทำเป็นมุดลงไปใต้โต๊ะอาหารจนเบนและหลุยถึงกับมองหน้ากันอย่างกระอักกระอ่วนจากนั้นแพดดี้กับไคล่าก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานบอกว่ามันคือการล้อเล่นพร้อมกับจูงมือกันออกไปเต้นรำต่อและพอถึงเวลาเช็คบิลค่าอาหารแทนที่เจ้าบ้านอย่างแพดดี้จะจ่ายเขากลับเอาบิลค่าอาหารยื่นให้เบนจ่ายแทนแล้วก็เดินออกจากร้านไปขณะเดียวกันในห้องนอนของเด็กๆแอนก็เปิดเสื้อโชว์รอยแผลมากมายที่อยู่ตามตัวของเขาให้แอกเนสดูเธอก็ตกใจมากแต่พอจะถามถึงที่มาที่ไปไคล่ากับหลุยก็กลับมาถึงบ้านพอดีเด็กน้อยทั้งสองคนก็เลยต้องแกล้งทำเป็นหลับไปแล้วขณะที่แพดดี้นะครับกำลังถอดนาฬิกาเก็บเข้าลิ้นชักเขาก็สังเกตว่ามีนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ดูเหมือนจะวางไม่เรียบร้อยซึ่งเขาก็คิดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของแอน ส่วนทางด้านเบนกับหลุยนะครับพวกเขาก็ทะเลาะกันยกใหญ่ในห้องนอนจากเรื่องเซ็กอันน่ารังเกียจที่ร้านอาหารจนลามไปถึงเรื่องงานซึ่งทำให้เธอต้องย้ายตามมาอยู่กับเบนแล้วมันก็บานปลายไปกันใหญ่เพราะว่าหลุยเคยนอกใจเขามาแล้วและพอทั้งคู่สงบสติอารมณ์ลงได้เบนก็เอื้อมมือแล้วก็ดึงภรรยาเข้ามากอดเพื่อขอโทษกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วกลางดึกคืนนั้นหลุยก็ตื่นขึ้นมานะครับเธอไปหาลูกสาวที่ห้องใต้หลังคาแต่ก็ไม่เจอพอไปดูที่ห้องของแพดดี้เธอก็ต้องตกใจเพราะเห็นว่าแอกเนสนอนรวมอยู่กับแพดดี้ที่ใส่กางเกงในตัวเดียวและไคล่าก็สวมแค่ชุดชั้นในเธอก็เลยรีบไปอุ้มลูกกลับมาแล้วก็รีบไปปลุกเบนให้ตื่นแล้วก็บึ่งรถกลับบ้านตอนนี้เลยแต่ทว่าระหว่างทางนะครับแอกเนสก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอลืมเจ้าฮอบบี้เอาไว้แม้ว่าเบนจะพูดให้เธอเลิกติดตุ๊กตาตัวนั้นได้แล้วแต่ลูกสาวก็ไม่พอใจนะครับเอาถีบเบาะจนรถอ่ะเกือบพุ่งไปชนรถบรรทุกที่แล่นสวนมาสุดท้ายเบนก็ต้องวนรถกลับไปที่บ้านของแพดดี้อีกครั้ง และพอไปถึงเขาก็ลงไปเอาเจ้าฮอบบี้เพียงคนเดียวแต่ว่าไม่นานนะครับหลุยก็ตามลงมาแล้วก็ไปเจอว่าเขากำลังคุยกับแพดดี้อยู่เบนกำลังอธิบายเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจำเป็นจะต้องกลับไปโดยไม่บอกลารวมถึงที่แอกเนสเนี่ยก็ไม่อยากนอนที่นี่แล้วด้วยไคล่าก็เลยพูดขึ้นมาทางน้ำตานะครับว่าเธอเคยมีลูกสาวแต่ว่าก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็เลยทำให้เธอขอโทษที่พาแอกเนสไปนอนด้วยโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวก่อนและเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ครอบครัวของเบนตัดสินใจที่จะอยู่ต่อด้วยความสงสาร จากนั้นแอนกับแอ็กเนตก็มาวาดรูปเล่นกันที่สนามหลังบ้านแอนก็พยายามนะครับเขียนบางอย่างเพื่อจะบอกกับเธอโดยที่มีหลุยกับไคล่าก็นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยแต่พอไคล่าเดินเข้ามาที่โต๊ะแอนก็รีบยัดกระดาษโน้ตเข้าปากทันที ขณะเดียวกันแพดดี้ก็พาเบนไปล่าสัตว์เขาบอกว่าได้ยินเสียงที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเมื่อคืนนี้แล้วก็ปลอบใจถึงเรื่องราวในอดีตที่หลุยเคยนอกใจเขาพร้อมกับพาเขาไปยืนล้อตะโกนแหกปากบนเนินเขาเพื่อระบายความอัดอั้นในใจออกมา และพอทั้งคู่กลับมาถึงบ้านนะครับไคล่ากับหลุยก็ช่วยกันเตรียมอาหารกันอยู่จังหวะนั้นเองหลุยก็เกิดโดนมีดบาดมือขึ้นมาและพอเบนขอให้แพดดี้มาช่วยดูเขากลับบอกว่าความจริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นหมอจนทำให้เบนและหลุยนะครับถึงกับหน้าเหวอไปก่อนที่แพดดี้จะมาเฉลยว่านั่นก็เป็นการแกล้งกันเล่นอีกเหมือนเคย แล้วต่อมานะครับในช่วงบ่ายที่โต๊ะอาหารไคล่าก็พยายามสอนมารยาทการกินให้กับแอกเนสจนหลุยได้พูดกลับออกไปอย่างไม่พอใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนนอกที่จะมาสั่งสอนลูกของเธอจนแพดดี้ต้องเอ่ยปากขอโทษแทนภรรยาพร้อมกับเปิดเพลงคาวบอยให้แอกเนสกับแอนเต้นสถานการณ์ถึงได้ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ดีอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าแพดดี้ไม่พอใจท่าเต้นของแอนแล้วก็ปิดเปิดเพลงใหม่อยู่หลายรอบพร้อมกับบังคับให้เด็กทั้งคู่เต้นด้วยกันอีกแต่แอนก็ยังเต้นไม่ถูกใจจนแพดดี้ถึงกับปาของใส่แอนและตะคอกให้เขากลับไปอยู่บนห้องซะท่ามกลางเสียงห้ามปรามของหลุยและก็เบนและนั่นก็ทำให้บรรยากาศในบ้านตึงเครียดนะครับถึงขั้นมีปากเสียงกันเลยจนหลุยต้องจูงมือของแอกเนสเดินหนีออกมาห่างๆส่วนเบนก็เดินตามออกมาเธอพูดเสียงแข็งว่าเธอต้องการจะกลับเลยทันทีแต่กลับถูกไคล่าห้ามเอาไว้แล้วก็บอกว่าแพดดี้จะต้องโกรธเธอมากแน่ๆหากมารู้ทีหลังว่าเบนกลับไปตอนที่เขากำลังหลับอยู่แล้วต่อมานะครับขณะที่แพดดี้กำลังนอนหลับแอนก็ได้แอบย่องไปเอากุญแจที่เหน็บอยู่ที่ตรงหัวกางเกงของเขามาแล้วก็ออกไปขว้างบอลเล่นกับแอกเนสเขาตั้งใจขว้างบอลให้เข้าไปทางลงนาแล้วก็แอบพาแอกเนสไขช่องประตูเล็กๆลงมาที่ชั้นใต้ดินด้วยกันซึ่งที่ด้านล่างนะครับก็มีกระเป๋าเดินทางโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์แล้วก็ของใช้มากมายวางเรียงรายกันอยู่แล้วแอนก็ได้เปิดสมุดรูปถ่ายเล่มหนึ่งที่ทำให้แอกเนสต้องตกใจเมื่อเด็กน้อยได้รู้ความจริงว่ามีครอบครัวอื่นอีกมากมายที่เคยมาที่นี่แล้วก่อนหน้านี้ซึ่งทุกครอบครัวก็มาพร้อมกับลูกสาวและลูกชายของพวกเขาแล้วในนั้นก็มีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่มีรูปของแอนและครอบครัวที่แท้จริงของเขาเขาบอกเป็นภาษามือว่าความจริงแล้วอ่ะนาฬิกาเรือนนั้นที่เขาพยายามเอาให้เธอดูอ่ะมันเป็นนาฬิกาของพ่อที่แท้จริงของเขาเองและการที่เขาพูดไม่เป็นภาษาก็เพราะว่าลิ้นของเขาว่าถูกตัดทิ้งออกไปต่างหากและเขาก็ยังโชว์รูปครอบครัวของเบนซึ่งกำลังจะเป็นเหยื่อรายล่าสุดให้ดูอีกด้วยแองเนตก็เลยถ่ายรูปสมุดนั้นเอาไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นแอนก็เอากุญแจกลับไปคืน ส่วนทางแอกเนสก็พยายามหาวิธีที่จะบอกกับพ่อแม่ของเธอ เธอก็เลยออกอุบาย ใช้หนามของต้นเบอร์รี่จิ้มไปที่ขาจนเลือดออก แล้วก็เดินไปหาแม่ พอหลุยเห็นแบบนั้นก็เลยจะพาลูกสาวไปล้างแผลในห้องน้ำ ขณะที่แพดดี้ก็กำลังเดินมาขอโทษทุกคนเกี่ยวกับพฤติกรรมแย่ๆเมื่อตอนบ่าย และพออยู่กันสองคนแม่ลูกนะครับ เด็กน้อยก็ได้บอกความจริงที่เธอเพิ่งรู้มา แล้วก็เอารูปถ่ายในโทรศัพท์ให้แม่ดู นั่นก็เลยทำให้หลุยต้องระงับสติอารมณ์ แล้วก็คิดหาวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทางด้านของแพดดี้นะครับ เขากำลังเล่นขว้างบอลกับแอนและเบน แต่พอเบนขว้างบอลหลุดเข้าไปทางประตูลงนา แพดดี้ก็เลยตามไปเก็บบอลจนเขาพบว่าประตูห้องใต้ดินน่ะเหมือนมีคนเพิ่งแอบลงไปไม่นานก่อนหน้านี้ แล้วต่อมาหลุยก็มาเดินตามให้เบนน่ะมาดูแอกเนส โดยมีแพดดี้นะครับมองดูด้วยสายตาแปลกๆ พวกเขากระซิบกันอยู่ในห้องน้ำถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำเนียนๆ ทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อน แล้วพอออกจากห้องน้ำมา พวกเขาก็มาเจอกับแพดดี้กำลังคุยโทรศัพท์ยืนรอพวกเขาอยู่พอดี หลุยก็เลยทำเนียนๆ แล้วก็บอกว่าเธอจะขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะว่าแอกเนสน่ะรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วพอครอบครัวของเบนเดินไปที่รถนะครับ พวกเขาก็พบว่ายางหลังมันถูกตะปูตำจนแบนแฟบไปแล้ว แพดดี้ก็เลยอาสาจะช่วยมาเปลี่ยนยางให้ แล้วพอเปลี่ยนยางเสร็จ เบนก็ล่ำลาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ทุกอย่างเหมือนจะไปได้ด้วยดีนะครับ แต่พอแพดดี้เอ่ยปากเตือนแอ็กเนสว่าเธอลืมอะไรหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นว่าตุ๊กตากระต่ายของเธอดันขึ้นไปติดอยู่ตรงรางระบายน้ำใต้หลังคา อย่างไม่มีที่มาที่ไป เขาก็เลยไปเอาบันไดมาแล้วก็บอกให้เบนปีนขึ้นไปเอาตุ๊กตา แต่เขาก็แกล้งเบนนะครับ จนเกือบจะร่วงตกลงมา สุดท้ายทุกคนก็ล่ำลากันอีกครั้ง และในครั้งนี้ครอบครัวของเบนก็กำลังจะพ้นจากครอบครัวที่น่าสยดสยองนี้สักที แต่ทว่านะครับแอกเนสก็พยายามบอกว่าไม่ควรจะทิ้งแอนไว้ที่นี่ แต่หลุยก็ยังพอมีสติที่จะบอกกับลูกไปตามตรง ว่าถ้าเรายังออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แอนก็จะออกไปไม่ได้เหมือนกัน ยังไงซะเราก็จะกลับมาช่วยเขาอย่างแน่นอน แต่ตอนนั้นเองนะครับ ขณะที่รถกำลังจะผ่านพ้นประตูเหล็ก แพดดี้ก็ได้ผลักแอนจนร่วงลงไปในบ่อน้ำทำให้เขาทุรนทุรายเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น เบนก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับ เขารีบลงจากรถแล้วก็บอกให้หลุยขับรถหนีไปก่อน เขารีบกระโดดน้ำว่ายตามไปช่วยแอนทันที แต่แพดดี้เองก็กดรีโมทปิดประตูรั้วเหล็กเอาไว้ทำให้หลุยก็ออกไปไม่ได้เหมือนกัน และพอช่วยแอนไว้ได้แล้ว เสียงปืนของแพดดี้ก็ดังขึ้น พร้อมกับหลุยและแอ็กเนตที่โดนจับเป็นตัวประกัน หลังจากนั้นทุกคนก็ถูกจับมัดรวมกันที่ห้องเก็บอุปกรณ์ช่าง โดยมีไคล่าน่ะถือปืนลูกซองจ่อเอาไว้ แล้วแพดดี้นะครับก็บังคับให้หลุยโอนเงินของเธอให้เข้าบัญชีของเขาจนหมด แล้วก็เตรียมจะฉีดยาเพื่อฆ่าทุกคนทันที แต่ขณะที่เขากำลังจะปักเข็ม หลุยก็ได้เอาคัตเตอร์ที่เก็บไว้ในเสื้อโค้ทฟาดเข้าไปที่หน้าของเขาอย่างจังจนล้มลง ก่อนที่จะแย่งปืนจากไคล่ามาได้ จากนั้นพวกเขาก็ขังสองผัวเมียจิตวิปริตไว้ที่ด้านใน แล้วก็ขับรถหนีออกมานะครับ แต่ว่ามันก็มีรถอีกคันนึงขับมาจอดขวางเอาไว้ แล้วไมค์ชายเจ้าของร้านอาหารก็ยิงลูกซองใส่รถของเบนทันที พวกเขาก็เลยต้องหนีเข้าไปหลบในบ้านอีกครั้ง พร้อมทั้งล็อกประตูและก็หน้าต่างเอาไว้ จากนั้นไมค์ก็ได้ไปตัดโซ่เพื่อเปิดประตูให้สองผัวเมียจิตวิปริตได้เป็นอิสระ จะได้ออกมาตามล่าพวกของเบนด้วยกัน ขณะที่หลุยนะครับ เธอก็โทรขอความช่วยเหลือ แต่ก็ถูกตัดสายสัญญาณโทรศัพท์ไป เบนก็ทำอะไรไม่ถูกจนเริ่มจะสติแตก แล้วไม่นานไฟฟ้าในบ้านก็ได้ดับลง พวกของแพดดี้ก็พยายามหาทางเข้าบ้านอย่างคลุ้มคลั่งนะครับ จนไมค์ได้ไปเอาบันไดมาพาด เพื่อปีนเข้าไปทางห้องใต้หลังคา เบนก็เลยถือค้อน แล้วก็ย่องขึ้นไปดักรอข้างบน ขณะที่หลุยเองก็คอยคุมเชิงอยู่ที่ด้านล่าง โดยที่ตอนนี้นะครับ แพดดี้ก็ได้บุกเข้ามาในตัวบ้านได้แล้ว ส่วนไมค์เขาก็เดินดูทีละห้องที่ชั้นบน และขณะที่แพดดี้กำลังตามหาเด็กๆ เขาก็ได้ตามเสียงหายใจที่ดังมาจากตู้เสื้อผ้า พอเปิดออกดูก็ไปเจอกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่เปิดเสียงหายใจเอาไว้ แล้วตอนนั้นเองหลุยก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับน้ำยาทำความสะอาด แล้วฉีดมันไปบนแผลบนใบหน้าของแพดดี้ทันที เขาร้องทุรนทุรายอย่างเจ็บปวด หลุยก็เลยพาเด็กๆหนีขึ้นไปข้างบน แต่ก็ไปเจอไม้ยิงสวนกลับมา โชคยังดีนะครับ ที่กระสุนพลาดเป้าไป แล้วก็เป็นเบนที่แอบอยู่ที่หลังตู้ ก็เข้าไปจัดการกับไม้จนเขาแน่นิ่งไป หลุยก็เลยบอกให้เขาเอากุญแจรถของไม้มา แล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเช้ามืด เบนก็ได้ขับรถพาครอบครัวของเขารวมถึงแอนออกมาจากบ้านของแพดดี้จนได้ เขาขับไปตามทางของแนวป่า ซึ่งความรู้สึกในตอนนี้มันก็ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กับตอนที่พวกเขาขับเข้ามา แอกเนสก็ได้ยื่นตุ๊กตากระต่ายน้อยของเธอซึ่งขาดวิ่นส่งต่อให้กับแอนที่ยังนั่งน้ำตาคลออยู่ แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้พ้นจากขุมนรกที่เคยอยู่ได้สักที แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเก้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ